ถ้าเหลืองจบหลายคนหลายคนติดต่อยากพบตัวยากเนี่ย จะอันตราย
อืม
ลักษณะนี้ ก็อาจจะขาลงก็ได้มารผจญก็จะมี
ครับ
ทุกรูปแบบ
อืม
เพิ่นเป็นไผจังเตือนอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้พี่น้องครับระวังมารประจน นี่เป็นสาเหตุ ของขาลงเพิ่นว่าพี่น้องครับ สาเหตุนั้นเกิดจากอีหยังเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุภูสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามเช็คเช่นเดิมนะครับ กำลังใจก็ยังต้องการเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับโอ้เป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับมีแต่เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆมานำเสนอให้พี่ให้น้องฟังอีกแล้วพี่น้องครับตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็นไผนะครับ แล้วเป็นอย่างคือเตือนอีหลาอุ๋งอิ๋ง ไว้แบบนั้นเนาะพี่น้อง ซึ่งนะครับผมต้องขออนุญาตทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นำข้อมูลคลิปนี้นะครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เหล่านี้ได้ฟังได้ยินไปนำกันพี่น้องครับ ซึ่งตามที่ผมได้ฟังมานะครับ เพิ่นเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องนะถือว่าเป็นคนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อำเภอท่าตูมอีกหนึ่งคนนะครับเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานในมือนี้นั่นเองพี่น้องครับ สิ่งที่เพิ่นได้ตักได้เตือนอีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นเป็นหนทางที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะพี่น้องเนาะอืมเพิ่นตักเพิ่นเตือนจากไหนแน่ๆหรือเดียวไปติดตามชมติดตามฟังนะครับรวมไปถึงสาเหตุนะครับว่านี่เป็นช่วงขาลงนะครับ คือสาเหตุอีหยังจังเฮ็ดให้ ศิลปินนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยหรือนะครับยกตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะเออศิลปินหมอลำอยู่ในช่วงขาลงเพราะอีหยังเดี๋ยวไปฟังจากปากเพิ่นนำกันพี่น้องครับไปครับ
แล้วบัดนี้พ่อคิดจั่งใดกับเด็กคนนี้ครับ พ่อคิดว่าเด็กคนนี้เป็นแบบใด
ก็ อ่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนที่ ไม่ประมาท
อืม
อ่าไม่ประมาทเคารพผู้หลักผู้ใหญ่
ครับผม
รักพ่อรักแม่มีความกตัญญู
อืม
ไม่ลืมคุณคนนี่สำคัญคือไม่ลืมคุณคน
อืม ครับ
คือถ้าอุ๋งอิ๋งถ้ามีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเหลิง
บางคนเป็นแบบนั้นเดะ
อ่าถ้าเหลิงจบหลายคน อ่า
อืม
ที่ดังๆมาที่ถ้าเหลิงปั๊บเนี่ยหลายคนติดต่อยากพบตัวยากเนี่ย จะอันตราย
อืม
นะครับประมาทเขาเรียกว่าประมาท
ครับ
ในทางธรรมเขาเรียกประมาทลักษณะนี้ ก็อาจจะขาลงก็ได้แต่อุ๋งอิ๋งกำลังอยู่ในภาวะขาขึ้น
ครับ
เมื่อภาวะขาขึ้นแล้วมารผจญก็จะมี
ครับ
ทุกรูปแบบ
อืม
นะครับก็พยายามรักษาความดีไว้
อืม
ครับและก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปอุ๋งอิ๋งเพราะยังถือว่ามีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปอยู่
ครับ ว่า อายุเพิ่งสิสิบแปดเนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละมีโอกาสเจริญก้าวหน้าต่อไปอยู่
แล้วพ่อคิดจั่งใด น้องเฮ็ดบ้านหลังบักใหญ่จั่งซั้นจั่งซี้
สำคัญอุ๋งอิ๋งทำบ้านหลังใหญ่
มีบ้านมีรถ
มีบ้านมีรถ
อืม
ก็ดี คือถ้าเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ลุงป้าน้าอาให้ความเคารพนอบน้อมต่อคนทั่วไป
อืม
มันก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า บ้านหลังใหญ่ก็มีปัญหาขอให้มีคนอยู่
ครับผม ครับ อืม
ตรงนั้นแหละ ถ้าบ้านหลังใหญ่ไม่มีคนอยู่นะถ้ามีพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ ไปมีครอบครัวก็จะไปรูปแบบหนึ่ง
ครับ
มาหลายคนในเขตพื้นที่หลายชุมชน มีบ้านหลังใหญ่ ลูกไปทำงานหมด
อืม ครับ
แต่ไม่มีคนอยู่
อืม
จ้างคนทำปัดกวาดทำความสะอาด
อืม
ตอนเรามีชื่อเสียงโด่งดังมีเงินมีทองใช้เนี่ยก็โอเค
อืม ครับ
แต่
อืม
ตอนเราถึงขาลงนั่นแหละ
ครับ
นะครับ บ้านหลังใหญ่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ครับ พยายามให้น้องเก็บความดีนี้ไว้
อ่าพยายามให้น้องเก็บความดีนี้ไว้
อ่า
อย่าประมาท
อืม อย่าประมาท
นะครับอย่าประมาทเด็ดขาด
ตอนนี้ก็ถือว่าน้องใช้ชีวิตแบบบ่ประมาทเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับตามดูแล้ว
อายุเพิ่งสิบแปด
สิบแปดถือว่าได้ขนาดนี้ถือว่าดีที่สุดแล้ว
สุดยอด
ดีที่สุดแล้วสุดยอดนะครับ
อืม อ่า
ก็ให้เคารพในศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้
ครับผม
เชื่อคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไงก็เจริญ
อืม
ทำไมประมาทยังไงก็เจริญสำคัญคือประมาทนี่แหละ
ครับ
หลงสติปั๊บเนี่ยเป็นเรื่องเลย
ครับ
นะครับคำพูดคำจาเนี่ยให้เกียรติให้ความเคารพคือคิดก่อนพูดทุกครั้ง
อืม
มันจะได้ดีคิดต่อคิดก่อนพูดทุกครั้ง
อืม
ถ้าเราเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าดารา ถ้าเราพูดคำเดียวผิดคำเดียวเนี่ยดังทั่วประเทศไอ้คำคนเดียวขอโทษก็ไม่ทันแล้ว
ครับ ครับ อา
พยายามคิดก่อนพูดทุกคำ
อืม
นะครับ
ครับ อืม
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังนะบางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นไปชมไปติดตามคลิปเต็มๆนะครับที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนี่ผมนำมาแค่เพียงบางส่วนบางตอนนะครับอยากให้พี่น้องได้ยินจากปากเพิ่นนำกันผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมากล่าวมาตักมาเตือนมาสอนนะครับน้อมรับทุกคำติชมเนาะพี่น้องเนาะได้ยินเพิ่นว่าแบบนี้ถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งและชื่นใจนะครับว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กกตัญญูรู้คุณนะครับสร้างบ้านหลังใหญ่โตแต่อยากให้มีคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเออนี่เป็นคำตักเตือนนะครับถ้านะครับหลงเหลิงเมื่อไหร่นะครับ จะถึงช่วงขาลงทันทีเป็นว่าพี่น้องครับแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งก็ยังที่เราเห็นนั่นแหละครับพี่น้องครับตอนนี้อุ๋งอิ๋งว่างโตเรียบเฉียบพี่น้องครับเกิดมาจากดินติดดินแบบใดก็ยังอยู่คือเก่านะครับดังเท่าไหร่ดังแค่ไหนนะครับอุ๋งอิ๋งก็บ่เคยหลงบ่เคยเหลิงว่าตัวเองเด่นตัวเองดังทุกวันนะครับออกไปการไปงานเข้าถึงได้ทุกคนไปก่อนเวลานะบ่เคยคิดว่าเฮาเด่นเฮาดังแล้วนะครับต้องไปช่วงที่ใกล้ทำการแสดงเท่านั้นทุกมื้อนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งก็ยังคือเก่าตั้งแต่มื้อแรกมานะครับถ้าไม่ติดธุระจำเป็นจริงๆนะครับอุ๋งอิ๋งขึ้น check sound ทุกวันเพื่อพบปะพี่น้องพบปะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีก่อนทำการแสดงเพราะเมื่อถึงเวลาแสดงแล้วอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับบ่สามารถนะครับที่จะเดินไปหาได้ทุกๆคนแม่นบ่พี่น้องตามที่เราเห็นนะครับคนหุ่มพึกหน้าเวทีเขามาครับจับมือมองนี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งยังบ่ทันได้จับเบิดเวลาแล้วจะต้องเข้าไปแล้วนะครับ เพราะเพื่อจะให้เป็นการต่อเนื่องในการแสดงนั่นเอง อีหลาก็เลยเลือกเวลาที่จะมาก่อนนะครับ มาก่อนเวลาทำการแสดงมา check sound เพื่อที่จะได้พบปะให้ เอฟ ซี มาถ่ายรูปนำนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับ เป็นอย่างอุ๋งอิ๋งคือบ่พักผ่อนมาถึงหลังเวทีแล้วพักผ่อนอยู่ทางหลังก็ได้แม่นบ่พี่น้อง แต่ไม่ใช่อุ๋งอิ๋งครับ อุ๋งอิ๋งบ่เฮ็ดแบบนั้นนะครับอยากให้พี่น้องรับรู้รับทราบในตรงนี้นำนะครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งมาจริงๆจะรู้ถึงนิสัยและจิตใจของเด็กคนนี้ดีนะครับ เขามีความดีอยู่ในตัวเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถึงได้ฮักได้หอมแบบนี้นะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับบ่เคยหลงบ่เคยเหลิงนะครับ อีกดนพี่น้องครับ เด็กคนนี้อนาคตไปได้ไกลไปได้สวยแน่นอน เพราะนี่เพิ่งเข้าวงการมาแค่สองปีเท่านั้นเองนะครับอืมยังพอสองปีเต็มซ้ำพี่น้องครับ อีกประมาณ เจ็ดแปด วันข้างหน้านี่แหละครับพี่น้องครับอีหลาอุ๋งอิ๋งที่ครบสองปีเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เทิงนะครับอยู่ด้านด้านบนของนะครับลูกทุ่งหมอลำพี่น้องครับ เป็นผู้นำแล้วนะตอนนี้นะครับ อยู่กับรุ่นพี่อย่างต่ายอรไทยนะครับอืมพี่ลำไยไหทองคำนะครับพี่จ๊ะอาสยามเนี่ยมีแต่เบอร์ต้นๆเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นของประเทศ แต่อุ๋งอิ๋งก็ยังเบียดเสียดขึ้นมาได้พี่น้องครับ อยู่อันดับสี่ของที่สุดแห่งประเทศไทยบ่ธรรมดาครับ แค่สองปีเท่านั้นครับ และนะครับคมชัดลึกอวอร์ดฝากพี่น้องไว้เด้อนะครับ ตอนนี้นะครับยังโหวตได้ถึงวันที่เก้านะครับ อย่าเพิ่งย่ามใจถึงจะอยู่อันดับหนึ่งนะครับ แต่อย่าเพิ่งย่ามใจพี่น้องซอยกันไปโหวตก่อนครับนะครับ คมชัดลึกอวอร์ด เค เอ สาม นะครับพี่น้องลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ ไปเลือกมักอีหลาโหวตให้อีหลากันหลายๆ พิมพ์ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าไปนะครับ ใน ดับเบิลยู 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 เนาะพี่น้องเนาะของคมชัดลึกอวอร์ดนะครับจังไหนก็ฝากไว้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเนาะก่อนสีลงนะครับ เอาคลิปนี้ผมมีอย่างมากมายไปกว่านี้ครับพี่น้องครับกิริยาวาจาใดนะครับ ที่ผมอาจจะกล่าวไปแล้วนะครับ ใส่คำบ่สุภาพ หรือมันบ่ถือบ่ควรจังใดผมก็กราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้เอ่ยได้กล่าวมาผมบ่มีเจตนาบ่ดีครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆนะครับ อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งรับรู้แต่สิ่งดีๆนะครับ อันใดที่มันบ่ดีเราอย่าไปเว้าถึงมันแม่นบ่พี่น้องรักด้วยใจทำด้วยใจ คิดดีทำดีสิ่งดีๆตามมาแน่นอนครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ